กินหญ้าตอนแลงพี่น้อง กินหญ้าตอนเย็นเย็น แต่กระจายกันไปคนละทิศละแดน น้ำหนาว หนาว ปล่อยเพิ่นตั้งแต่สองโมงครึ่งพี่น้อง ปล่อยตั้งแต่สองโมงครึ่งมานี่ เพิ่นมีเวลากินหญ้าดนเติบ มีเวลากินหญ้าดนเติบมัน เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มท้องคายองลองเองแดงแล้ว ว่ามันกินบ่ดนเลยพี่น้องสองชั่วโมงมันก็อิ่มแล้ว มันไม่ได้กินเบิดมือคือควายเด้ ว่ามันกินแป๊บเดียวมันก็อิ่ม เลี้ยงอยู่ต้นปาล์ม ว่ามันไม่ได้กินเบิดมือ รอบเช้าสองชั่วโมง รอบแลงสองชั่วโมงมันก็อิ่มแล้ว แป๊บเดียว แป๊บเดียวมันก็อิ่ม ปล่อยมันซื่อละคันเขาคอกเตเว่นหลายกับแต่อีตุ่นมันพี่น้องให้มันค่อยเลาะเล่นกินเล็มอยู่ตามเนี่ย ยามมื้อแลงมันจะอยู่ดี อากาศเย็นๆจะเริ่มอยู่หาโมงไปแล้วนี่ ตอนนี้จักโมงนี่สิว่าหาโมงแล้ว คันเริ่ม คันอากาศเริ่มหาโมงนี่ มันจะอยู่ดีได้พี่น้อง อยู่ดีสบายเลย คันอากาศแดดๆร้อนๆนี่มันสิย่าง หญ้าก็หลาย หาโมงครึ่ง หาโมงครึ่งค่อยเสาเขาคอก มันกินหญ้าเนาะ เนี่ยท้อง ท้องแต่ละตัว สวดเองเป่งอ่างปังละท้องแต่ละตัว เขาก็จะมานั่งรัดมันอย่างเงี้ย อากาศเย็นสบายตอนแรกพี่น้อง